ต่างวัย
ใจตรงกัน
ได้ไหมปุริม
ได้ไหม
Gen X
นุ้ย Gen Y
ทำท่าแมวเหมียว
อะไรอะแม่
ทำท่าฝนตก
อืม
เหมือนไหมนี่โด
เหมือนนะ
Gen Z โด
จีเนียร์เว้ย
ไปดีกว่า
ทำท่าโทรศัพท์
อันนี้หยอดเหรียญนะรุ่นนี้หยอดเหรียญมาบอกเขารู้หมดไม่ได้
ทำท่ากระต่าย ทำท่าแบบ หวาน
หวานยังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยว น้ำผึ้งขมครับไม่หวาน
ทำท่าคนอกหัก ทำท่าถ่ายรูป
ถ่ายรูปอ่ะ
ต้องอย่างนี้แหละ
ทำท่าเท่ ทำท่าขมปี ทำท่าบอกรักรักนะ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วค่ะ
อีกเพลงอ่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากละครของพวกเราด้วยนะคะน้ำผึ้งขมค่ะ
ครับผมทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นครับ
ไม่รู้อะไรดลใจ ไม่รู้ทำไมต้องทำอย่างนั้น
เสิร์ฟสนุกทุกคลิกที่ CS3 Thailand